ในฐานะสสที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเห็นกฎหมายของพรรคตัวเองเข้าสภารัวๆมันรู้สึกว่า ชื่นใจ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากก็จะได้รับประโยชน์จากกฎหมายที่ผ่านสภาเหล่านี้นะคะ นี่ไง love love ช่วงนี้สภาผ่านกฎหมายแบบรัวๆซึ่งในแต่ละฉบับเนี่ยก็มีร่างของพรรคประชาชนอยู่ด้วยอาทิตย์นี้จัดไปสี่ฉบับใครเป็นมนุษย์เงินเดือนใครเป็นผู้ใช้แรงงานยกมือขึ้นวันนี้สภาเห็นชอบในวาระรับหลักการกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงานมีร่างของพรรคประชาชนสองฉบับด้วยกันอยากทราบรายละเอียดทั้งหมดสามารถไปอ่านได้ในเพจของพรรคประชาชนแต่ดิฉันจะสรุปสาระสำคัญหลักๆให้ร่างแรกของพี่จรัสคุ้มไข่น้ำสสชลบุรีสาระหลักๆอยู่ประมาณสามข้อข้อแรกคือปรับชั่วโมงแม็กซิมัมต่อสัปดาห์จาก สี่สิบแปด ชั่วโมงให้ลดลงมาเหลือ สี่สิบ ชั่วโมงและถ้าเป็นงานที่ส่งผลกับสุขภาพจิตหรือส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตให้ลดลงมาเหลือ สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นอกนั้นได้ โอ ที ข้อสองคือจากเดิมที่ให้หยุดได้สัปดาห์ละหนึ่งวันให้หยุดเป็นสัปดาห์ละสองวันถ้าอยากจ้างเพิ่มจ่าย โอ ที ค่ะข้อสามจากเดิมที่ทำงานติดต่อกันหนึ่งปีมีโอกาสลาหยุดหกวันเปลี่ยนมาเป็นทำงานติดต่อกันหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีโอกาสลาหยุดสิบวันต่อมาร่างของพี่มดวันวิภาไม้สนมีสาระหลักๆที่ไอชอบอยู่สามข้ออันที่ชอบที่สุดนะคือลาไปบอกลาก็คือถ้าคนในครอบครัวคุณป่วยหนักหรือมันเป็นวาระสุดท้ายในชีวิตอ่ะคุณสามารถลางานได้สิบห้าวันเพราะมันมีเคสคนสำคัญในครอบครัวใกล้จะตายแต่เจ้านายไม่ให้ลายกตัวอย่างเช่นในกรณีนี้คนในครอบครัวใกล้เสียชีวิตแต่ว่าไม่ให้ลาว่าถ้าอยากจะลาก็ให้ลาออกไปเลยต่อไปนี้นะคะกฎหมายจะคุ้มครองท่านถ้าท่านมีใบรับรองแพทย์มายืนยันว่าคนในครอบครัวเนี่ยป่วยหนักจริงสามารถลาเพื่อไปบอกลาได้ข้อสองคือในสถานที่ทำงานจะต้องจัดหาสถานที่ในการให้นมบุตรข้อสามลูกจ้างหญิงสามารถที่จะลา ในกรณีที่ปวดประจำเดือนได้โดยไม่นับเป็นวันลาซึ่งตอนนี้เนี่ยมันผ่านวาระรับหลักการนะคะเดี๋ยวจะมีการตั้งกรรมาธิการแล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยจำนวนวันเนี่ยมากไปหรือเปล่าสิทธินั้นมากไปน้อยไปอะไรไงจะมาเถียงกันก็จะมีสัดส่วนของนายจ้างกับลูกจ้างมา defend ในสิ่งที่ตัวเองต้องการซึ่งต้องบอกว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันเคยผ่านเข้าสภามาแล้วรอบหนึ่งในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแต่ถูกปัดตกในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจน พอเรียกว่าอะไรเปิดสมัยประชุมใหม่เราก็ยื่นกฎหมายเข้ามาใหม่แล้วพอมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ยกฎหมายคุ้มครองแรงงานของพรรคประชาชนก็ผ่านวาระหนึ่งแล้วค่ะอันที่สองคือพรบโคนมที่สำคัญยังไงใครที่มีลูกมีหลานและยังส่งไปเรียนโรงเรียนของรัฐอยู่และมันมีปัญหาเรื่องทุจริตนมโรงเรียนเคยได้ยินไหมอันนี้เนี่ยเกี่ยวกับพรบนี้ที่ผ่านมามิวบอร์ดคุยอะไรกันไม่มีใครรู้จัดโควต้านมลงโรงเรียนอะไรให้ยังไงใครบ้างไม่มีใครได้รู้สามารถเข้าไปอ่าน บันทึกการประชุมอะไรได้เลย การแก้หนึ่งมาตราเพื่อทำให้มิวบอร์ดเนี่ยมันเปิดเผยและโปร่งใสมากกว่าเดิม โดยระบุไปเลยว่าต้องมีการเปิดเผยรายงานการประชุมและมติของมิวบอร์ดชุดใหญ่ แต่ความเลิศนะคะคือสสพรรคประชาชนก็คือสสปิติทนายแตงนนทบุรี มีการสงวนคำแปรยติเอาไว้ค่ะว่าไม่ต้องการให้เปิดแค่บอร์ดใหญ่เท่านั้น แต่อยากให้เปิดรายงานการประชุมของทุกอนุที่อยู่ภายใต้บอร์ดใหญ่ ต่อไปนี้นะคะมิวบอร์ดคุยอะไร หรืออนุมิวบอร์ดคุยอะไรอนุมัติโควต้าอะไรต่างๆ อย่างไรเกี่ยวกับนมโรงเรียน เราจะมีโอกาสได้รู้ เราจะมีโอกาสได้อ่านบันทึกการประชุมแล้วค่ะสำคัญยังไงก็คือต่อไปนี้เนี่ยใครพูดอะไรแสดงความคิดเห็นอะไร หรือพยายามจะเอื้อประโยชน์ให้ใคร มันจะถูกบันทึกแล้วก็ถูกเปิดเผยทั้งหมด นี่คือความเลิศอันต่อมาของวันนี้จ้ะเดินหน้าแก้พรบศาลทหาร ซึ่งอันนี้แก้แล้วจะทำให้ดีกับประชาชนและทหารชั้นผู้น้อยเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ค่ะ ให้ผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องเองได้ ไม่ต้องผ่านแค่อัยการทหารเท่านั้น ไม่ให้สืบพยานลับหลังจำเลยอีกต่อไป ก็คือถ้าจะสืบพยานจำเลยจะต้องอยู่เพื่อมีโอกาสแก้ต่างได้ด้วย ปรับแก้ตุลาการพระธรรมนูญ ก็คือตุลาการศาลทหารเนี่ยเมื่อก่อนก็คือเป็นทหารเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้เป็นพิพากษา ไม่ได้เรียนจบนิติศาสตร์ ไม่ได้จบกฎหมายโดยตรง แต่ร่างนี้แก้ให้มีผู้แทนจากศาลยุติธรรม ก็คือคนที่เรียนจบมาทางด้านกฎหมายโดยตรงเข้าไปอยู่ด้วย และสาระที่สำคัญที่สุด ซึ่งไอคิดว่าเป็นอันที่พีคมากที่สุดคือ ถ้าเป็นคดีทุจริตประพฤติมิชอบ จะไม่ขึ้นศาลทหารอีกต่อไป แต่จะมาขึ้นศาลยุติธรรม เหมือนพลเรือนทั่วไป ที่ผ่านมาเนี่ยศาลทหารมีข้อครหามากมายว่าพอเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมาตัดสินกันเองเนี่ยเขาก็เข้าข้างกัน ดังนั้นเพื่อความยุติธรรมก็ให้มาขึ้นศาลยุติธรรมเหมือนกับพลเรือนปกติพรบสุดท้ายของวันนี้ก็คือพรบอากาศสะอาดที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนรอกันมาเป็นปีค่ะ วกกลับเข้ามาในสภาอีกรอบนึงแล้วในวาระสองวาระสามก็จะโหวตต่อเนื่องนะคะจนถึงวันพรุ่งนี้ ในฐานะสสที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเห็นกฎหมายของพรรคตัวเองเข้าสภารัวๆมันรู้สึกว่า ชื่นใจ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากก็จะได้รับประโยชน์จากกฎหมายที่ผ่านสภาเหล่านี้นะคะ นี่ไง love love
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า